ชวบรถปลดสัญญาเช่านะครับจากบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะวันนี้เดี๋ยวเราเอารุ่นที่เป็นรุ่นทำสีสีส้มนะครับก็เป็นบริษัทที่เขาเช่าเนี่ยก็เป็นหน่วยงานรัฐนะครับหรือว่าเป็นเอกชน แห่งหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งเอาไปทำสีส้มแล้วก็เอามาพอหมดสัญญาเช่าแล้วฮะแล้วก็เอามาขายนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่ามีทั้งสี่ประตูนะครับแล้วก็มีทั้งแคป Revo แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับเราขายตาม สภาพนะครับเราเห็นสภาพสวยๆมาแล้วนะครับเราไม่เห็นสภาพที่แบบสมบุกสมบันนะครับขับเยอะชนเยอะมีนะครับมีทั้งเกรด A นะครับเกรด B เกรด C มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมบอกราคาไปเลยราคาแคปนะครับปี สองพันสิบเก้า สองจุดสี่ J Plus นะครับปี สองพันสิบเก้า นะ ราคาเริ่มต้นเพียง สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองแต่ส่วนแคปที่เห็นอยู่ข้างหลังผม เอ้ยส่วนสี่ประตูที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับราคาต่างกันแสนหนึ่งนะครับสามแสนเก้าหมื่นนะครับต่างกันแสนหนึ่งนะมาเดี๋ยวเอาตัวอย่างที่รถที่มันดูสมบุกสมบันหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามีใบเคลมให้ทุกคันนะอย่าอย่าไปกลัวนะครับคันนี้นะครับเป็นแคป สองจุดสี่ J Plus นะครับปี สองพันสิบเก้า นะราคาที่จัดไฟแนนซ์ได้ก่อนนะเอาจัดไฟแนนซ์ได้ก่อนอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสามพัน นะครับก็แปลว่าจัดได้เกือบ สี่แสน แต่เราขาย สองแสนแปดหมื่น โอ้โหเกินแต่ขายตามสภาพนะบอกก่อนโอเคมา ดูรอบคันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงว่าคันนี้เขาโดนอะไรมาบ้างนะครับ จุดนี้นะเป็นจุดบุ๋มหนึ่งจุดนะครับที่ไปจุ๊บมาไม่รู้จุ๊บอะไรมานะครับ โอเคสีส้มนะครับ เครื่องเกียร์ยังใช้งานได้ดีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเพราะมันแค่หกปีใช่ไหมแล้วก็มีขูดตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่ดีเหนือสิ่งอื่นใดคือยางนะครับยางกู๊ดเยียร์แล้วเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นยางปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับสัปดาห์ที่ยี่สิบหกโอ้โหงั้นแปลว่าอ่าหนึ่งปีมีสี่สิบแปดสัปดาห์ใช่ไหมหารครึ่งก็ยี่สิบสี่ก็ประมาณ มิถุนา ปีที่แล้วสองปีที่แล้วนะก็เกือบเกือบสองปีแค่นั้นเองยางไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกับราคา สองแสนเจ็ดหมื่น นะ จัดได้เต็มนะคันนี้มาโอเค แล้วคันนี้ถ้าดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับก็จะมีแคลรี่บอยที่เป็นทรงแบบอ้วนๆสูงๆผมเรียกไม่ถูกนะเออแต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็คงจะรู้นะก็ ให้ไปด้วยเลยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น ไม่ได้บวกราคาพวกแคลรี่บอยนะอ่ะมาดู ตำแหน่งของแคปกันบ้างนะครับมาแคป ในรถทุกคันที่ผมรีวิวจะไม่ล้างนะบอกเลยว่าไม่ล้างขายตามสภาพนะครับมีใบเคลมให้อันนี้ดูครับเป็นแคปนะเกียร์ธรรมดานะครับหน้าจงหน้าจอก็มีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา ให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์ก็เท่าไหร่อ่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สองร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบอ่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นร้อยยี่สิบโอเคครับประมาณนี้กุญแจก็มี หนึ่งดอกนะครับเป็นรีโมทแล้วเนาะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูสักนิดได้ไหม มา หนึ่งสองสาม อ่าก็คือรถ ห้าหก ปีนะครับคือจริงๆมันสตาร์ทติดอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็สภาพอาจจะสมบุกสมบันนิดนึงนะครับกับราคาที่ต่ำกว่าตลาดมากนะครับ สำเนาเล่ม อ่ะโอเคมาสำเนาเล่มนะครับดูซิว่าคันนี้ เอ่อเจ้าของเป็นมือเดียวนะครับนี่บริษัท อาร์ เค เอ็น Capital เป็นมือเดียวอยู่แล้วนะครับมือต่อไปเป็นลูกค้าแล้วก็ ปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียนหุ้ยปลายปี สองพันสิบเก้า นะจะเรียกไปว่า สองพันยี่สิบ ก็ยังได้เลยนะอืมปลายปี สองพันสิบเก้า โอเคงั้นล็อตเนี่ยน่าจะเป็นปลายปี สองพันสิบเก้า หมดเลยนะครับ มา โอเค เดี๋ยวเราไปดูสภาพ ภายนอกโดยรวมอีกสักนิดนึงนะครับ ก็มีการไปถูอะไรมาสักอย่างนะครับแล้ววงวงไว้นะครับมีใบเคลมให้นะโอเคสีส้มข้างหลังมีเหล็กนะ อืมไฟเฟยอ่ะปกติแล้วก็นี่ การที่มีสติกเกอร์แบบนี้นะที่ไม่ใช่สีนะเราก็จะทำการลอกสติกเกอร์ให้นะครับสปาภายนอกสปาภายในให้นะครับโอเค เลขทะเบียนก็สวยงามนะครับไฟยังได้อยู่มาดูฝั่งนี้นะครับเอาฝั่งนี้ก็ไม่ถูมานะครับโอ้โห ก็คือรถเนี่ยสั่งเรียกว่าขายถูกเพื่อที่จะถูกกว่าปกติเพื่อว่าให้ลูกค้าเนี่ย คือมันรถมันชนเยอะนะ แต่ว่ายังเป็นเกรด A อยู่นะคันนี้วิ่งแสนหนึ่งเกรด A แต่ว่าเกรด A อย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกเนาะมันเกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเลขไมล์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างระบบไฟพวกนี้มันยัง ยัง the best อยู่นะครับมาดูฝั่งผู้โดยสารข้างหน้าบ้างครับ อ่ะผู้โดยสารข้างหน้าก็ เบาะเนี่ยตามตามสไตล์เลยใช้งานอยู่แล้วนะครับเรียกปกติ คือถ้าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะที่เขาซื้อไปให้ลูกน้องใช้เนาะถ้าเกิดเขาจะต้องลงทุน สี่แสน กับรถเนี่ยประมาณนี้ปีเกือบเกือบสองพันยี่สิบใช่ไหมมันคาบเกี่ยวกันอยู่เนาะแล้วเราแค่ซื้อแค่ สองแสนแปดหมื่น อ่ะเออมันก็ถือว่าคุ้มนะเดี๋ยวเรามาไล่ทีละคันก่อนด้วยด้วยความที่ เรามีสี่ประตูด้วยมาสี่ประตูนะครับสี่ประตูมีอยู่ด้วยประมาณสัก ครึ่งครึ่งนะแล้วกันครึ่งครึ่งนะสี่ประตูปีสองพันสิบเก้าเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวสองพันสี่เหมือนกันเครื่อง J Plus เหมือนกันแหละแต่ว่า ก็ราคาก็สูงกว่าประมาณแสนหนึ่งก็คือราคา สามแสนเก้าหมื่น นะซึ่งในตลาดผมก็เช็คเช็คดูน่าจะมีประมาณ ห้าแสน นะ อาจจะไม่ถึง หกแสน หรอกแต่ ห้าแสน กว่าแน่ๆอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราขายแค่ไม่ถึง สี่แสน เนาะขาย สามแสนเก้าหมื่น ถูกมากนะครับมาก่อนเลือกก่อนนะครับจองก่อนได้เลือกเลขไมล์ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูอีกสักคันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแบบแคลิบอยทรงเตี้ยนะ เห็นไหมแคลิบอยทรงเตี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้เลขไมล์เหมือนกันแต่ก็นี่ นี่ก็มีสองฝั่งเลยนะครับมาก่อนเลือกเลขไมล์ก่อนนะครับผมมีสองโกดังนะครับก็คือโกดังบางนานะครับอยู่ติดกับไบเทคบางนานะครับแล้วก็อีกโกดังหนึ่ง เป็นโกดังเทพารักษ์นะครับ ซึ่งอยู่แยกคลองขุดนะครับ ซึ่งใครจะเข้ามาดูก็โทรมาได้ครับที่ ศูนย์ แปด สอง ครับ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ห้า หก นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะครับในช่อง OFF CAR นะครับ แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมนะ ผมมีช่องบ้านดำด้วย <laughs> ชื่อช่องเดียวกันเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนอกจากนี้เรายังมีรถตู้นะครับ รถอัลติสรถ segment กระบะแคปนะ มี Revo อีซูซุนะครับ รถหรูเบนซ์ บี เอ็ม นะครับ มีให้เลือกทุก segment ราคาต่ำกว่าตลาดนะครับ อย่างแน่นอนนะครับ ก็ใครมาก่อนก็เลือกก่อนนะครับสำหรับ OFF CAR วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ โอเค กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีครับ
พิมพ์พิมพ์ไปในกลุ่มก็ได้